ทำไมหมอดรีมไม่มีร่องนำ้หมากเลยคะทำหัตถการอะไรมา ขนาดแสดงสีหน้าเยอะเวลาทำคลิปขนาดเนี้ย มันยังไม่มีรอยเลยอะค่ะ หัตถการเหมยตูค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมีร่องแก้มร่องนำ้หมากนะคะ ไม่อยากมีหน้าเป็นตัวเองเลยอะค่ะ ประมาณว่าคอฉันหน้าใครนะคะ เราต้องผ่านแอปค่ะ <laughs> คำตอบซีเรียสเลยนะคะ ก็คือว่าสำหรับ Dream เองนะคะ คุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยหมอดรีมพูดบ่อยๆว่าหมอดรีมก็ใกล้เข้าสู่เลขสี่แล้วนะ สามสิบ ปลายๆแบบนี้ค่ะ แต่ทำไมหมอดรีมหน้าตาไม่เหมือนคน สามสิบ กว่าเลยอะเออยิ่งคนไข้มาเจอที่คลินิกก็ยิ่งบอกว่าหมอหน้าเด็กมากโอ้ยขิงแรงนิดนึงนะคะ คือสาเหตุอะค่ะว่าเอ๊ะดรีมทำหัตถการอะไรเบื้องหลังอะที่ที่ที่ไม่บอกคนดูอะค่ะดรีมไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะ คือคนอาจจะคิดว่าโหหมอดรีมกระชากวัยเยอะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย ทำก็ทำแค่ที่พูดบ่อยๆอะ Dream Resell Therapy โปรแกรมผิวย้อนวัยที่เราสร้างผิวใหม่ในชั้น dermis แล้วก็ชั้น epidermis น่ะ อันเนี้ยก็คือจะทำเป็นประจำให้เห็นหน้าแดงๆอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือเพิ่งทำตอนเนี้ย Dream กำลังทดลองนะคะ กับตัวเองอยู่นะคะ กับเรื่องเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อจบผลการทดลองว่าเป็นยังไงนะคะ อืม เนี่ยอะก็ทำโปรแกรมผิวย้อนวัยไปนะคะ พวกกลุ่มแบบ HIFU อ่ะดรีมทำ เอ็ม เอ็ม เอฟ ยู ทำบ้างค่ะ ไม่ค่อยทำบ่อยหรอกค่ะ แบบว่า สี่ห้าเดือนทำทีอะไรอย่างนี้นะคะ เออ ขี้เกียจขี้เกียจอะค่ะ พวก อาร์ เอฟ เนี่ยตระกูลพวกเครื่องยกกระชับก็ทำนิดหน่อย ร้อยไหมไม่เคย ฟิลเลอร์ยังไม่เคยสักกะหลอดบนใบหน้าเลยค่ะ อุ๊ยตายเป็นไปได้ยังไงค่ะ ในขณะที่เพื่อนๆหมอดรีมในวัยเดียวกันนะคะ ฟิลเลอร์ปาไปปีหนึ่งสิบกว่าหลอดแล้วค่ะ เออ หมอดรีมโมหรือเปล่า เปล่าค่ะ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าพันธุกรรมค่ะ เออ สิ่งที่ป๊าป๊าหมามาให้มาค่ะ มันมีส่งผลกระทบต่อ anatomical position ค่ะ ก็คือการวางตัวของกายวิภาคนะคะ บนโครงสร้างใบหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะร่องแก้มร่องนำ้หมากอะไรโฟต่างๆนานาที่มันทำให้เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแก่มาแล้วไม่ชอบเลยนะคะ เป็นรอยพับออกมาแบบนี้ค่ะ มันเกิดจากหลายๆโครงสร้างของ anatomy บนใบหน้าของเรานะคะ มันไม่ได้เกิดจากผิวหนังอย่างเดียวนะคะ มันเกิดจากฐานของกระดูกนะคะกะโหลกของเราเนี่ยแหละค่ะ ก้อนไขมันต่างๆที่วางตัวอยู่นะคะ พวกกลุ่ม fibroseptal network นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สแมส หรือว่าพวกกลุ่มเส้นเอ็นไง retaining ligament นะคะ ซึ่งทำคลิปไปหลายๆซีรีส์แล้วนะคะ เกี่ยวกับพวกดึงหน้า endotine ร้อยไหมอะไรพวกนี้นะคะ ลองไปตามหาฟังกันดูค่ะ และก็สุดท้ายเลยที่หมอดรีมทำโปรแกรมผิวย้อนวัยให้เป็นประจำสม่ำเสมอหน้าแดงๆแบบนี้นะคะ ก็คือ หนังแท้และหนังกำพร้าไงคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวห่อหุ้มนะคะ ทุกโครงสร้างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ข้างในมันนะคะ ห่อหุ้มให้มันได้อยู่กับรูปทรงที่ถูกต้องอะค่ะ ซึ่ง anatomy นะคะ หรือว่ากายวิภาคทั้งหมดที่ดรีมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันคือปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดร่องแก้มแล้วก็ร่องนำ้หมากหมดเลยค่ะ ขิงใส่ว่าโอ๊ยก็พันธุกรรมดีอะค่ะ คือสาเหตุที่เราอะค่ะ มีร่องแก้มแล้วก็ร่องนำ้หมากเนี่ยมาช้าช้ากว่าวัยอันควรเนี่ยนะคะ มันควรจะมาแล้วแต่มันยังไม่มาเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เราได้รับพันธุกรรมโครงสร้างใบหน้าที่มันเอื้อค่ะ มันเอื้อต่อการ support ค่ะ หรือว่า สนับสนุนค้ำจุนนะคะ โครงสร้างไอ้พวกก้อนไขมันพวกเอ่อสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างบนใบหน้าเราเนี่ยแหละค่ะทำให้มันเป็นความโชคดีไง เราไม่จำเป็นต้องถาโถมพวกหัตถการต่างๆที่พูดมาทั้งหมดค่ะ ร้อยไหม เลเซอร์ ฟิลเลอร์ โบท็อกซ์เครื่องยกกระชับต่างๆ นานา ดึงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศัลยกรรมต่างๆ นานา เพื่อให้หน้ามันอยู่ทรงนะคะ มันก็จะพึ่งพาน้อยลง เพราะว่าโครงสร้างเดิมของเราอะค่ะ เบ้าหน้าเดิมของเราอะมันเอื้อต่อการ support ไอ้พวกของพวกนี้ให้มันอยู่กับร่องกับรอยได้นานกว่าค่ะ การที่ดรีมทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ได้แค่จะตอบไอ้เรื่องพันธุกรรมอะไรอย่างนี้แค่นั้นหรอกค่ะ คือต้นเหตุของคอมเมนต์เนี้ยนะคะ มันคืออยู่ในโพสต์ที่ดรีมเอารูปนี้มาให้ดูค่ะ ก็คือมันเป็นรูปนะคะที่ดรีมอธิบายค่ะว่า ร่องนำ้หมากเนี่ยก็คือตรงเนี้ยที่เราเรียกกันว่ามันเป็น marionette line หรือ labiomandibular fold ค่ะ ที่เขาเรียกว่า marionette line เนี่ยมันแปลว่าเป็น puppet line ค่ะ ก็คือเราเคยเห็นไหมหุ่นกระบอกอ่ะเขาก็จะมีแบบทำให้ปากมันขยับได้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเส้นตรงเนี้ยที่เป็นรอยต่อนะคะ ของชิ้นส่วนที่เอามาประกอบเป็นตัวหุ่นกระบอกอ่ะ มันก็จะแบบทำให้ปากขยับกับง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 ับเหมือนพินอคคิโออ่ะ เออ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยเอาชื่อนั้นอะมาตั้งเป็น ร่องนำ้หมากไง แต่คือคนไทยนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนะ ร่องนำ้หมาก เชื่อมต่อของมุมปากค่ะ ตรงนี้นะคะ ยาวลงไปเลยค่ะ จนถึงคางขึ้นอยู่กับความ severity ค่ะ ก็คือความรุนแรงนะคะ ทีเนี้ยทำไมหมอดรีมยังไม่มีเลยนะคะ มันเป็นเพราะอันเนี้ยที่ดรีมบอกไปค่ะว่า ร่องนำ้หมากนะคะ มันคือหายนะค่ะ มันคือศูนย์รวมของหายนะความพังของใบหน้าเราทุกส่วนเลย บนร่วง กลางร่วง แล้วล่างมันจะไปเหลืออะไรอะคะ เออ แรงโน้มถ่วง gravity ค่ะ คือมันเป็นสาเหตุที่ดรีมเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ ว่าทำไมนะคะ บริเวณของร่องนำ้หมากมันถึงได้แก้ไขยากมากที่สุดเลย ไม่ว่าคุณจะไปดึงหน้ามาแล้วนะคะดรีมเจอมาเยอะมากเลยดึงหน้ามาแล้วมันก็ยังไม่หาย ร้อยไหมก็ดีขึ้น แต่ก็อายุได้แค่แป๊บเดียวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไฮฟู อาร์ เอฟ ต่างๆ นานานะคะ เออ มันทำไปแล้วมันก็ดีขึ้นนะหมอ แต่มันก็อยู่ได้แป๊บเดียวเองอะคือไม่มีอะไรที่สามารถต้านทานให้เราแก้ไขร่องนำ้หมากนะคะ ได้อย่างยาวนานเลยค่ะ ก็เพราะว่ามันคือศูนย์รวมของความ พังพินาศอะค่ะ ของทุกส่วนบนใบหน้าเลย การที่เรานะคะจะเห็นว่าเรามีร่องนำ้หมากได้เนี่ย มันแปลว่าโครงสร้างเหนือมันทั้งหมดด้านบนเนี่ยนะคะ มันไม่ไหวแล้วนะคะ มันพังพินาศสุดๆแล้วค่ะ มันเลยแสดงออกมาให้เราเห็นนะคะว่าโครงหน้าด้านล่างเราก็เลย support ไม่ไหวแล้วค่ะ ดังนั้นกลับมาที่หมอดรีมนะคะ เออ หมอดรีมเนี่ยทำไมไม่มีร่องนำ้หมากเลย คุณก็จะต้องมาดูสิ่งที่เหนืออยู่ข้างบนค่ะ ของหมอดรีมเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราพูดกันถึงในเรื่องของรูปทรงนะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของงานผิวอะไรนะคะ เราพูดกันถึงในเรื่องของ contouring รูปทรง shape ต่างๆค่ะ ด้านบนหมอดรีมเป็นไง หมอดรีมก็ยังไม่ได้หย่อนไม่ได้ตกคิ้วก็ยังไม่ได้ตกอะไรอย่างเงี้ยคะ ถูกไหมอ่ะแสดงว่าด้านบน upper face หมอดรีมไม่มีปัญหาอ่ะต่อมาค่ะ ด้านกลางค่ะ nasolabial fold ก็คือร่องแก้มนะคะที่ต่อจากร่องจมูกตรงนี้นะคะ canine fossa ยาวลงไปถึงมุมปากค่ะ เป็นไงคะของหมอดรีม อืม เป็นไงคะ อยู่ที่ขีดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสอน เดี๋ยวเราจะสอนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกัน อยู่ประมาณนี้อะเราเรียกกันว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ระดับเกรดศูนย์ถึงหนึ่งอะเออศูนย์ถึงหนึ่งก็คือ minimal to mild ค่ะ ซึ่งมันมีความ shallow นะคะ ยังตื้นๆอยู่ แต่ว่ามันก็เริ่มแบบเห็นรอยพับออกมาเป็นแบบ slightly แล้วค่ะ คือเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เออ และคุณนะคะ กระโดด skip ข้ามไปดูสิคะ คนที่อยู่เกรด severity รุนแรงขั้นสุดแบบ extreme เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวร่องของเขานะคะ มันจะยาวมาจนถึงมุมปากเลยค่ะ และก็ลองสังเกตดูซิว่าเห็นอะไรไหมคะ Puppet line ไงล่ะ ร่องนำ้หมากค่ะ มันจะมาในคนที่เกรดสามเกรดสี่เนี่ย severe และ extreme อะค่ะ มันเริ่มเห็นเป็นแบบร่องนำ้หมากแบบชัดเจนแบบเหมือนหุ่นกระบอกเลยค่ะ คุณได้อะไรคะ คุณได้อะไรจากการที่หมอดรีมไกด์ให้คุณคิดตามแบบนี้คะ นั่นไง ที่ดรีมบอกว่า บนร่วง กลางร่วง แล้วล่างมันจะเหลือหรอคะ เออ การที่คุณนะคะมีร่องนำ้หมาก และคุณก็บอกว่าแก้อะไรมาสารพัดก็ไม่หายไปดึงหน้ามาแล้ว ห้อยอีกแล้วค่ะหมอผ่านไปแค่ปีเดียวนะคะ มันเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้จัดการค่ะ กับระบบส่วนด้านบนเลย คุณยังไม่ได้แก้ไขบริเวณส่วนหน้าของ upper face และ middle face ค่ะ หรือว่า mid face เนี่ยนะคะ ข้างล่างคุณก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเอาฟิลเลอร์ไปถมถม เอาไหมไปร้อยร้อยนะคะ พยายามจะจัดการแต่ไออยู่แต่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยค่ะ เป็นตรงไหนทำมันตรงนั้นค่ะ โดยไม่ได้คิดว่าระบบมวลของ anatomical position นะคะ หรือว่าตำแหน่งทางกายวิภาคศาสตร์ของมวลรวมทั้งใบหน้า คุณไม่ได้คิดถึงมันเลยค่ะ คุณมัวแต่ไปโฟกัสแต่ตำแหน่งไอ้ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ย เออ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นผลของความพังพินาศมาจากระบบมวลรวมค่ะ ของ system ทั้งใบหน้าเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ดรีมออกคลิปอะไรเกี่ยวกับเรื่องร่องนำ้หมากนะคะ หรือว่า marionette line ลงไปเนี่ยนะคะ จะมีคนมาถามว่าต้องแก้ยังไงคะหมอ และดรีมก็ตอบเหมือนกวนประสาทไปอะค่ะ ทำทุกหัตถการค่ะคือดรีมไม่ได้กวนประสาทนะคะ แต่มันอย่างนั้นจริงๆ เพราะอะไร ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วดรีมคิดว่าคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เวลาที่คุณจะแก้ร่องนำ้หมาก คุณต้องคิดเป็นแบบ holistic health อะค่ะ มองอะไรให้มันเป็นภาพองค์รวมค่ะ คุณจะมามองว่าแค่จุดนี้ จุดนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไปถาโถมกระหน่ำอะค่ะ ฉีดฟิลเลอร์สิบหลอดที่จุดนี้อะ เออ มันก็อูมอย่างเงี้ย <laughs> ไม่หรอ มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะดรีมบอกมาแล้วค่ะว่าบนร่วงกลางร่วง ล่างจะเหลือหรอคะ ก็ร่วงตามสิคะ นั่นไงคะ ดังนั้นแล้วนะคะจำภาพนี้เอาไว้ให้ดีๆค่ะว่า ถ้าคุณนะคะปล่อยให้ตัวเองค่ะ มีร่องนำ้หมากแล้วจงระลึกเอาไว้ค่ะว่าคุณคือเคสที่ยาก เพราะว่าทุกอย่างมันพังหมดแล้วค่ะ มันเลยออกมาแสดงให้เห็นทั้งหมดนะคะว่าข้างล่างโหไม่ไหวแล้วนะคะ อืม ดังนั้นถ้าคุณจะแก้ร่องนำ้หมาก คุณเตรียมใจเลยค่ะ เอาตังค์เผื่อไว้เยอะๆเลยนะคะ เพราะคุณต้องทำทุกหัตถการเลยค่ะ แล้วทำหัตถการอะไรบ้างนะคะ ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ anatomy ส่วนไหนบ้างอะคือโครงสร้างส่วนไหนบ้าง คุณอาจจะแบบไม่ต้องไปนึกถึงโอ๊ยฉันต้องไปดึงหน้าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะดรีมบอกไปแล้วว่าดึงหน้ามันก็ มาเพื่อเกิดมาเพื่อสำหรับคนที่หนังมันเหี่ยวยานจนดึงได้ยืดมากอะค่ะ เนาะมันเกิดมาเพื่อคนอย่างนั้น แต่ถ้าเราหนังไม่ได้ดึงยืดอะไรอะค่ะ ต่อให้เราไปผ่าตัดนะคะร้อยรอบอะค่ะร่องนำ้หมากเราก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ มันก็ต้องไปดูค่ะว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะว่าไขมันของเรามันมีการ dislocate หรือเปล่านะคะ จากก้อนตรงนี้เลื่อนลงมาย้อยมาตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มันเป็นร่องโฟ ถ้ามันเป็นสาเหตุนี้คุณก็ต้องร้อยไหมไงคะ เออ ก็ทำการ relocate ค่ะ เอาไขมันที่ย้อยลงมาให้มันกลับขึ้นไปค่ะ โดยการสร้างเส้นเอ็นปลอมๆ ไปหาฟังคลิปเก่าๆกันเอาเองนะคะ ว่ากลไกร้อยไหมเป็นอะไรยังไงนะคะ pitfall pro and con blah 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 ค่ะ พอเราดึงไหมไปแล้วอะค่ะ เออ ไอพวกกลุ่มพวก SMAS ต่างๆนานา fibroseptal network นะคะ ที่มันหย่อนยานกล้ามเนื้อที่มันฝ่อนะคะ มันอ่อนระหยโรยแรงอะค่ะ เราก็ต้องทำพวกอุปกรณ์พวกเครื่องยกกระชับอะทำมันไปเลยค่ะ routine สามเดือนหกเดือนอะไรก็ว่ากันไปค่ะทำมันไปเลย HIFU อาร์ เอฟ นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นการที่ช่วยเสริมสร้างให้ SMAS เราแข็งแรงค่ะ เป็นการเก็บรายละเอียดเป็นงานรายละเอียดนะคะ มันไม่มีอะไรนะคะ ก้อนอะไรไปหนุนโครงสร้างอะค่ะร่องมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออเราก็แบบว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็มัวแต่ทำอะไรให้ SMAS แข็งแรงก็มีแรงดึงเป็นเวกเตอร์ไปอย่างนี้อย่างเดียวแต่เราไม่มีก้อนอะไรอะค่ะ ไปหนุนอยู่ข้างล่างให้มันโป่งขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ดันขึ้นมานะคะ ให้มัน lift up ได้อะค่ะ มันก็ต้องฟิลเลอร์ด้วยไงเออ รวมไปถึงหน้าหมอดีมแดงๆแบบนี้ โปรแกรมผิวย้อนวัยค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่คนตกม้าตายมากเลยนะคะ เพราะคนจะไม่สนใจไงคิดว่าไอ้ผิวหนัง สามถึงห้ามิลลิเมตรนะคะ มันไม่สำคัญ เออ เดี๋ยวฉันรอไปทำทีเดียวแล้วฉันไม่ต้องมาเสียตังค์กับหมอดีมนะคะ ทุกๆเดือน ทุกๆสามเดือน ทุกๆหกเดือน ทุกๆปีหรืออะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฉันไปดึงหน้าทีเดียวเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ เออ คุณคิดผิดค่ะ การดึงหน้านะคะ แค่ตัดผิวหนังที่มันหย่อนยานทิ้งออกไปค่ะ แต่ในเรื่องของ texture ความหนาตัวของผิว เรื่องของ pigmentation นะคะ สีผิวต่างๆค่ะ มันไม่ได้ถูก regenerate ไปนะคะ เซลล์ยังคงเป็นเซลล์แก่ๆ เซลล์เดิมค่ะ ผิวหนังของเราก็เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลานะคะ ต่อให้คุณไปดึงหน้ามาแล้ว คุณก็ต้องมาหาหมอดีมค่ะ มาทำ Dream Resell Therapy อยู่ดี เพราะว่าคุณต้องการ resurfacing ค่ะ และต้องการ biomedical technology from cells and product ค่ะ คุณต้องการสองส่วนนี้นะคะ ที่เป็นศาสตร์ของเวชศาสตร์ฟื้นฟูอะค่ะ เอามาทำให้คุณมีผิวใหม่ขึ้นในแต่ละปีค่ะ เพื่อที่จะทำการชะลอวัยอะค่ะ ป้องกันปัญหาที่ผิวอะมันย้วยยานหย่อนก่อนวัยอันควรค่ะ ซึ่งผิวตรงนี้มันก็คือส่วนที่มันห่อหุ้มเหมือนที่ดิมพูดต้นคลิปไง ห่อหุ้มโครงสร้าง anatomy ทุกอย่างที่อยู่บนใบหน้าเราให้หน้าเรามันอยู่รูปทรงเป็นหน้าแบบเนี้ยได้อะค่ะ เออ บอกแล้วไงว่าร่องน้ำหมากคือศูนย์รวมของหายนะของทุกโครงสร้าง anatomy ร่างกายเราเลย ดังนั้นแล้วนะคะทำมันทุกอย่างค่ะจำเอาไว้ค่ะ บนร่วง กลางร่วง ล่างก็ต้องร่วงสิคะ เออ